สวัสดีครับมาพบกับพยากรณ์อากาศประจำวันที่หนึ่งพฤษภาคมพศสองพันห้าร้อยหกสิบหก พยากรณ์อากาศยี่สิบสี่ชั่วโมงข้างหน้าประเทศไทยตอนบนมีพายุฤดูร้อนเกิดขึ้นโดยมีลักษณะของพายุฝนฟ้าคะนองลมกระโชกแรงและลูกเห็บตกเป็นบางแห่ง รวมไปถึงอาจจะมีฟ้าผ่าเกิดขึ้นได้เป็นบางพื้นที่ขอให้ประชาชนบริเวณดังกล่าวให้ระวังอันตรายจากพายุฤดูร้อน โดยหลีกเลี่ยงในการอยู่ที่โล่งแจ้งใต้ต้นไม้ใหญ่สิ่งปลูกสร้างและป้ายโฆษณาที่ไม่แข็งแรง ไม่ควรสวมใส่โลหะและหลีกเลี่ยงในการใช้โทรศัพท์มือถือขณะเกิดพายุฝนฟ้าคะนอง สำหรับเกษตรกรควรเตรียมการป้องกันและระวังความเสียหายที่อาจจะเกิดขึ้นต่อผลผลิตทางการเกษตรและอันตรายต่อสัตว์เลี้ยงไว้ด้วยนะครับทั้งนี้เนื่องจากบริเวณความกดอากาศสูงหรือมวลอากาศเย็นกำลังปานกลางได้แผ่ลงมาปกคลุมบริเวณประเทศไทยตอนบนแล้ว และทะเลจีนใต้ประกอบกับลมตะวันออกเฉียงใต้พัดนำความชื้นจากอ่าวไทยและทะเลจีนใต้เข้ามาปกคลุมบริเวณประเทศไทยตอนบนมีกำลังแรงขึ้นในขณะที่ประเทศไทยตอนบนจะมีอากาศร้อนถึงร้อนจัดเป็นบางพื้นที่สำหรับลมตะวันออกพัดปกคลุมอ่าวไทยภาคใต้และทะเลอันดามันทำให้ภาคใต้มีฝนฟ้าคะนองเป็นบางแห่งขอให้ประชาชนบริเวณดังกล่าวให้ระวังอันตรายจากฝนฟ้าคะนองที่อาจจะเกิดขึ้นในระยะนี้ส่วนบริเวณอ่าวไทยทะเลมีคลื่นสูงประมาณหนึ่งเมตรบริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองคลื่นสูงประมาณสองเมตรขอให้ชาวเรือทุกคนเดินเรือด้วยความระมัดระวังและหลีกเลี่ยงในการเดินเรือในบริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองไว้ด้วยนะครับเดี๋ยวเราไปเช็คพยากรณ์อากาศแต่ละภาคกันนะครับว่าในพื้นที่จังหวัดไหนบ้างนะครับที่ฝนยังตกต่อเนื่องนะครับแล้วก็พื้นที่ไหนบ้างนะครับที่ฝนลดน้อยลงนะครับภาคเหนือนะบริเวณภาคเหนือจะมีอากาศร้อนกับมีฝนฟ้าคะนองในตอนกลางวันนะครับโดยมีพายุฝนฟ้าคะนองร้อยละหกสิบของพื้นที่นะครับกับมีลมกระโชกแรงและลูกเห็บตกเป็นบางแห่งส่วนมากบริเวณจังหวัดแม่ฮ่องสอนเชียงใหม่ลำพูนลำปางแพร่อุตรดิตถ์ตากสุโขทัยกำแพงเพชรและพิษณุโลกอุณหภูมิต่ำสุด ยี่สิบสี่ถึงยี่สิบแปด องศาเซลเซียสอุณหภูมิสูงสุด สามสิบสองถึงสามสิบเก้า องศาเซลเซียสลมตะวันออกเฉียงใต้ความเร็ว สิบถึงยี่สิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง ภาคตะวันออกเฉียงเหนือนะครับจะมีอากาศร้อนในตอนกลางวันโดยมีพายุฝนฟ้าคะนองร้อยละสามสิบของพื้นที่ในส่วนของภาคตะวันออกเฉียงเหนือหรือว่าภาคอีสานนะครับฝนจะลดน้อยลงนะครับเนื่องจากพายุนะครับเคลื่อนมายัง ภาคเหนือแล้วก็ภาคกลางนะครับทำให้ภาคตะวันออกเฉียงเหนือนะครับฝนลดน้อยลงนะครับ ซึ่งทางภาคตะวันออกเฉียงเหนือนะครับฝนจะตกอยู่ที่ร้อยละสามสิบของพื้นที่กับมีลมกระโชกแรงเป็นบางแห่งส่วนมากบริเวณจังหวัดเลยชัยภูมินครราชสีมาบุรีรัมย์สุรินทร์ศรีสะเกษและอุบลราชธานีนะครับ ภาคกลางครับจะมีอากาศร้อนกับมีฝนฟ้าคะนองกับมีฝนฟ้ารัวในตอนกลางวันโดยมีพายุฝนฟ้าคะนองร้อยละหกสิบของพื้นที่ในส่วนของภาคกลางฝนก็ยังตกตกหนักต่อเนื่องเป็นบางพื้นที่นะครับกับมีลมกระโชกแรงและมีลูกเห็บตกเป็นบางแห่งส่วนมากบริเวณจังหวัดนครสวรรค์อุทัยธานีชัยนาทกาญจนบุรีราชบุรีสุพรรณบุรีสมุทรสงครามสมุทรสาครและนครปฐม อุณหภูมิต่ำสุด ยี่สิบสี่ถึงยี่สิบเจ็ด องศาเซลเซียสอุณหภูมิสูงสุด สามสิบห้าถึงสามสิบเจ็ด องศาเซลเซียสภาคตะวันออกจะมีอากาศร้อนในตอนกลางวันโดยมีพายุฝนฟ้าคะนองร้อยละหกสิบของพื้นที่ในส่วนของภาคตะวันออกนะครับฝนก็ยังตกต่อเนื่องเป็นบางพื้นที่เช่นกันนะครับกับมีลมกระโชกแรงเป็นบางแห่งส่วนมากบริเวณจังหวัดลพบุรีระยองจันทบุรีและตราดอุณหภูมิต่ำสุด ยี่สิบห้าถึงยี่สิบแปด องศาเซลเซียสอุณหภูมิสูงสุด สามสิบสี่ถึงสามสิบแปด องศาเซลเซียสทะเลมีคลื่นต่ำกว่า หนึ่ง เมตรบริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองคลื่นสูงมากกว่า หนึ่ง เมตร ภาคใต้ฝั่งตะวันออกจะมีอากาศร้อนในตอนกลางวันโดยมีพายุฝนฟ้าคะนองร้อยละสี่สิบของพื้นที่ส่วนมากบริเวณจังหวัดเพชรบุรีและประจวบคีรีขันธ์อุณหภูมิต่ำสุด ยี่สิบสี่ถึงยี่สิบเจ็ด องศาเซลเซียสอุณหภูมิสูงสุด สามสิบสี่ถึงสามสิบเจ็ด องศาเซลเซียสทะเลมีคลื่นสูงประมาณ หนึ่ง เมตรบริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองคลื่นสูงมากกว่า สอง เมตร ภาคใต้ฝั่งตะวันตกจะมีอากาศร้อนในตอนกลางวันโดยมีพายุฝนฟ้าคะนองร้อยละสี่สิบของพื้นที่ส่วนมากบริเวณจังหวัดพังงา กระบี่ ตรัง และสตูลอุณหภูมิต่ำสุด ยี่สิบสี่ถึงยี่สิบหก องศาเซลเซียสอุณหภูมิสูงสุด สามสิบสี่ถึงสามสิบเจ็ด องศาเซลเซียสทะเลมีคลื่นต่ำกว่า หนึ่ง เมตรบริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองคลื่นสูงมากกว่า หนึ่ง เมตร และสุดท้ายในเขตของกรุงเทพและปริมณฑลนะครับจะมีพายุฝนฟ้าคะนองร้อยละสี่สิบของพื้นที่กับมีลมกระโชกแรงเป็นบางแห่งอุณหภูมิต่ำสุด ยี่สิบหกถึงยี่สิบแปด องศาเซลเซียสอุณหภูมิสูงสุด สามสิบสองถึงสามสิบสี่ องศาเซลเซียสลมตะวันออกเฉียงใต้ความเร็ว สิบถึงยี่สิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง และสำหรับในวันนี้นะครับทางช่องของเราก็นำเสนอข่าวสารพยากรณ์อากาศมาฝากให้กับพ่อแม่พี่น้องทุกท่านเพียงเท่านี้และท้ายนี้ก็ขอขอบคุณที่มาของพยากรณ์อากาศจากกรมอุตุนิยมวิทยาด้วยนะครับสวัสดีครับ